ลุงแหวงมาแล้ว ลุงแหวง โอ้โห แหวงมันมา
โถออกมาตายแท้
ลุงแหวงลุงแหวงจะเท่มาเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้
เท่มาเขายิง
มา
หมดแล้ว
เป็นภาระแท้
นั่นไงมันมาแล้ว นี่แหละที่เราเงินไปอ่ะอ้าวฉันบอกแล้วว่าฉันไม่รู้เรื่อง
ของอยู่กับฉันแล้ว
ฉันเป็นพวกเดียวกันหักหลังเหรอ
ของกับเงินอยู่นี่หมดแล้ว
มันเป็นพวกเดียวกันหมดเลยค่ะเจ๊
ต่อไปนี้จะมีแค่แก๊งเดียวคือแก๊งพวกฉัน
ไม่มีทางเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้ล่ะหาเล่นจนได้น่ะ
แล้ว
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่ปืน
ผมก็ไม่รู้มันเป็นได้อะมันมีเสียงดูดิ
โอ้ย
นี่เว้ยหลานฉันมาแล้วสองคน
ป้าแฝดหนูคนนี้คือคนนี้ชื่อ
จักรแหลน
หนูชื่อจักรแล้
เอาเงินขึ้นมาไม่งั้นตาย
โอ้
เฮ้ย มันไม่ใช่หนังการ์ตูนนะแหมหยิบอะไรก็ยิงได้หมดเลย
มันสบายครับ
เออ ไอ้นี่คิดจะเก่งก็เก่ง
นี่ ไม่ต้องแบกแบบนี้เอาเข่ายิงก็ได้ปุ๊บ
เออ
บอกคู่แฝดเธอนะถ้าช่วยฉันได้เดี๋ยวฉันยกแขนให้ฟรีๆ
โอ้
ไปช่วยลุงแหวงไปฆ่ามันไปเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยว
จักรแลน จักรแลนถอยก่อน
โอ้ย เดี๋ยว พี่หม่ำถ้าพี่จะเก่งอย่างนี้นะพี่ไปเปิดอีกช่องหนึ่งซะได้เองดีกว่า
เราเข้าพร้อมกันทุกคนเลยดีกว่า
ได้
เฮ้ย
ทีเดียวเลย
เรียงแถวไปเลย
ถ้างั้นไม่ได้แล้วเราต้อง
รวมพลัง
มา
พร้อมไหม
เข้ามา
ลุย
อะไร เดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยเขาจะโชว์จีจ้า
อ้าวก็ไม่รู้
เขาจะโชว์จักแหลนกับพี่สาวจักแหล
ก็เห็นมันว่างๆอยู่อะ
จ้าโชว์ กลับมาจัดการมันนี่
มึงเป็นอะไรเนี่ย
สโลไง
สโลภาพเขาแค่นี้ เนี่ยเดี๋ยวพี่หม่ำ
โอ้ยก็ให้พี่เล่นด้วยเถอะ
เล่นแบบนี้
ก็พี่ไม่มีอะไรให้พี่สโลเล่นเล่นอย่างนี้ไม่ต้องมาห่วงพี่หรอกไม่ต้องมามองพี่เลยแล้วก็เล่นกันไปดี
มันไม่มองได้ไงมึงแปลกกว่าใครเพื่อนเนี่ย
กล้องไม่ได้จับตรงนี้นี่
พี่ก็ไม่มีอะไรเล่นอยู่แล้วอะ
เนี่ยคิดดู 4-5 คนเนี่ย
ตายเลยอ่ะ
ขนาดจะสู้กันนะคนทั้งบ้านยังมองมึงเลย
สโลมาก
โอเคโอเคงั้นพี่ไปอยู่ในเฟรมก็ได้ พี่ไปอยู่ในเฟรมเอากล้องแคบๆตรงนี้เลยเล่นกันเลย
เออ
ลงนอกเลยอ้าว
แล้วก็ไหลลุยเลย
สู้เขา
มันต้องตายด้วย
ก็พี่บอกแล้วไม่ต้องมาห่วงพี่ มึงก็เล่นกันไปดี
ไม่พี่ต้องนิ่งๆอ่ะ
เออ
นิ่งไงมันเล่น
โอ้ยนี่ไม่ให้พี่เล่นอะไรเลยเหรอ
ต้องนิ่งๆเลยนิ่งๆเลย
มันจะ
โอ้ตายแล้ว โนเอ้ย
คิวจีจ้าเขา
เอาโอเคพี่ไม่เล่นอะไรแล้วพี่ไม่ต้องเล่นเลยเอานิ่ง เอาเล่นกัน
โอ้
เอา
น้อยใจอีกแล้ว
ฆ่ามัน เดี๋ยว
ขนาดมึงนิ่งมึงยังตลกเลยอ่ะ ขนาดกูเคลื่อนไหวแท้ๆเนี่ย
ไอ้หายหลังต้องหายหลังเลยอ่ะ
โอเคเล่นกันเลยพี่เดี๋ยวพี่นั่งละ
เอางี้เล่นไปมาแอบหลังนี่ หลังนี้เลยหลังนี้เลย
เดี๋ยวมึงเห็น
แอบเลย
แอบเลยอ่ะ
ปิดเลย ไม่เห็นกูไปเลย
เอา
อันนี้
จ้าลุย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน
เฮ้ยเอาไงกันบ้างเฮ้ย มันจะไม่จบไหมเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยมันไม่จบหรอกถ้ามึงยังตลกอย่างที่อยู่อ่ะ
ตามันออกมาไง
ไม่เอาหน้าตลกสิพี่
เอาปิดที่ไปเลย ปิดไปเลย
คุมเลย
งุ้มหมอก
กลาง
กลางออก
งุ้มหมอกเลยปิดไปเลยปิดไปเลย
เนี่ย
ปิดไปเลยเนี่ย
ปิดไปเลยปิดไปเลย
เอาจีจ้าลุย
ตาย
ลุยมันลุยมัน